โยโยโยบายบังตรงเจอกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานด้วยนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันอังคารครับบิ๊กแมตช์พี่เจเลือกเกมเวลา 01.45 นะครับฟุตบอล U21 ชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปนัดสุดท้ายในกลุ่ม B ครับเล่นที่สนามกลางที่โรมาเนียนะครับ สเปนทีมจ่าฝูงจะเจอกับยูเครนรองจ่าฝูงครับทั้ง2ทีมเนี่ยการันตีการผ่านเข้ารอบไปแล้วนะครับจากการชนะ2นัดรวดมี6คะแนนเต็มเท่ากันแต่ว่าสเปนประตูได้เสียดีกว่าตอนนี้นะครับเกมล่าสุดสเปนชนะโครเอเชียมา 1-0 ครับทีมชุดนี้เนี่ยจริงๆดาวดังมีมาพอสมควรเลยครับออยฮันซันเซตจากบินเบานะครับเซโกโกเมสจากแมนซิตี้โรดี้จากเรอัลเบติสครับกองหน้าเป็นอาเบลรุยส์หัวหอกจากสปอร์ติ้งบรากาเจอกับยูเครนครับนัดล่าสุดชนะเจ้าภาพโรมาเนียมา 1-0 นะครับนัดที่แล้วเนี่ยมิโดมูดริกตัวรุกจากเชลซีไม่ได้เล่นนะครับมีโอกาสจะได้ลงในคืนนี้ครับที่เหลือมีโอเล็กซี่คาวชุกแล้วก็มี2ตัวหลักจากชักตาโดเน็ตก็คือจอร์จี้ซูดาคอฟเล่นกับคาเนโลซีการนะครับผลล่าสุดที่เจอกันคือ 2011 สเปนถล่ม 3-0 คู่นี้ก่อนเกมเขามองสเปนเป็นต่อแน่ครับเอาง่ายๆแม้ว่าคู่นี้จะเข้ารอบด้วยกันทั้งคู่นะครับแต่ว่าแชมป์กลุ่มยังสำคัญจริงๆถ้าจบเสมอเนี่ยสเปนก็เป็นแชมป์กลุ่มอยู่ดีนะครับประตูที่เสียดีกว่าแต่ว่าดูแล้วเนี่ยสเปนชุดนี้ไหลลื่นนะครับพี่เจตมองว่ามีโอกาสสูงครับจะชนะรวดในรอบแบ่งกลุ่มครับสเปนจะเบียดชนะอย่างน้อย1ประตูนะครับให้เชียร์สเปน U21 เป็นคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย